สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับปอยนะคะ หลังจากที่ปอยได้ลงคลิปการทำปุ๋ยหมักต่างๆนะคะ แล้วก็การเลี้ยงไก่นะคะ วันนี้ปอยจะพาเพื่อนๆมาชมผักสวนครัวนะคะ ที่ปอยได้ปลูกไว้ในระยะเวลาที่ปอยย้ายมาจากภูเก็ตนะคะ ก็คือต้นนี้คือใบต้องโอนะคะ หรือขึ้นช่ายนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็แยกลงแปลงได้ประมาณ 2 สัปดาห์ได้แล้วค่ะ จากที่เราหว่านเมล็ดนะคะ ขึ้นช่ายนี่จะใช้เวลานานนะคะ จากการหว่านเมล็ดกว่าเขาจะเติบโตขึ้นมานะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศค่ะ ตัวนี้จะมีเรื่อง เพลี้ยนะคะ มารบกวนนะคะ เห็นไหมว่าใบเขาจะขอดขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ปอยจะจัดการเพลี้ยนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้สารเคมีทุกชนิดเลยนะคะ ในแปลงผักแปลงนี้นะคะ แม้แต่ปุ๋ยเราก็ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นต้นหอมนะคะ พอดีว่าหอมแดงซื้อมาในราคาถูกนะคะ แล้วปอยก็เลยเอามาลองปักดูแล้วก็ขึ้นจริงๆค่ะ ตัวนี้ขึ้นช่ายก็แยกแปลงพร้อมกันกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นหอมแบ่ง ทำไมนะเหรอยอดมันถึงเป็นอย่างนี้ พอปอยได้ทดลองในการ ตอนแรกเขาสวยงามมากเลยค่ะ แล้วปอยก็เลยตัดยอดออกไปเลย เพื่อที่จะไปทำ ผักดองนะคะ ตอนนี้เขาก็เกิดขึ้นมาใหม่ก็จะลองดู ตอนแรกตัดแค่ต้นเดียวลองดูว่าเขาจะตายไหมหรือจะอะไร เนี่ยค่ะต้นแรกที่ตัด เขาก็ยังเกิดขึ้นมาได้อีกค่ะ แต่ว่ายอดจะไม่ค่อยสวย เพราะว่าจะเป็นรอยตัดนะคะ นี่คือมะเขือเทศ ดกมากค่ะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้ไม้ค้ำ นี่นะคะขึ้นช่ายที่เราได้หว่านเมล็ดไว้แต่ว่ายังแยกแปลงไม่หมดนะคะ เขาก็กว่าจะเกิดกว่าจะโตก็ใช้เวลาประมาณ2 เดือนนะคะ เนี่ยที่ยังไม่ได้แยกแปลง นี่คือ2 เดือนในการหว่านเมล็ด ตัวนี้คือกระถางที่หว่านเมล็ดนะคะ ผักคะน้า ปลอดสารนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ใช้ปุ๋ยขี้หมูจุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็ฮอร์โมนนมสดนะคะ ส่วนการกำจัดหนอนปอยก็ใช้เชื้อ BT นะคะ ตัวนี้คือเพิ่งลงประมาณ 3-4 วันได้แล้วค่ะ เนี่ยลงทีหลังนะคะ นี่คือต้นหอมเหมือนกันกำลังลง ตัวนี้ก็คือพริกนะคะ พริกพันธุ์พริกหอมสุพรรณนะคะ มะเขือค่ะ มะเขือตัวนี้ปอยใช้เมล็ดหว่านนะคะ ซื้อเมล็ดมาถุงละ10 บาท เป็นมะเขือไข่เต่าลูกลายๆนะคะ ผักเสี้ยนก็ขึ้นได้เองค่ะ เขาขึ้นเองตามธรรมชาติ นี่คือผักเสี้ยนนะคะ ตัวนี้ก็คือมะเขือเทศที่แยกมาจากวงล้อรถเมื่อกี้นะคะ ตัวนั้นคือหว่านเมล็ดแล้วก็แยกออกมาไม่หมด แต่ตัวนี้แยกออกมาแล้วก็มาลงแปลงนะคะ ดูว่าเขาจะพุ่มใหญ่แค่ไหน นี่คือการปลูกครั้งแรกนะคะ ที่ว่าเป็นจริงจังกับชีวิตนะคะ ในการปลูก แต่ก่อนก็ปลูกเนี่ยค่ะ มีปัญหาเรื่องเพลี้ยไฟ วันนี้ปอยก็ได้สั่งเชื้อบิววาเลียบวกเมทาไลเซียมนะคะ มาจาก Lazada แล้วก็จะลองทดลองฉีดดูนะคะ เดี๋ยวถ้าผลงานเป็นยังไงปอยจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นเพลี้ยไฟไหมคะเพื่อนๆ ใครรู้สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ตัวที่เขาไม่โดนเพลี้ยรบกวนเขาก็จะมีความสวยงามแบบนี้ค่ะ สวยมาก ส่วนตัวที่ขึ้นเสริมตรงนี้ก็น่าจะเป็นฟักทองนะคะ เนี่ยต้นฟักทอง แล้วก็มีบวบ ตัวนี้เป็นบวบค่ะ ถั่วพู ปลูกทุกอย่างที่เราชอบกินนะคะ นี่คือเขาขึ้นเองนะคะ เมื่อเรารดน้ำเขาก็เกิดขึ้นมาเอง แล้วก็เลื้อยขึ้นเองค่ะ ตามธรรมชาติ ต้นกล้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นบวบค่ะ เพิ่งตัดไปต้มเมื่อวานนะคะ ตัวนี้ก็ขึ้นเองในแปลงนะคะ ปอยปลูกกระเจี๊ยบแล้วรดน้ำเขาก็เกิดเอง เพราะเขามีเมล็ดแห้งตกอยู่บริเวณแถวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะรอยตัด แฟนตัดไป การปลูกในครั้งนี้ปอยก็รดน้ำเพียงแค่ช่วงเช้านะคะ อย่างเดียว ส่วนนี้คือกระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบนี่คือเป็นผักที่ปอยชอบกินหนึ่งชนิดนะคะ วิตามินหลายตัว ตัวนี้เป็นกระเจี๊ยบเตี้ยนะคะ ต้นนิดเดียว โอ้นี่ต้นยาว บวบ นี่ตัดเมื่อวานไปเยอะมากน่าจะได้ประมาณ1กิโลนะคะ กระเจี๊ยบก็ราวๆเกือบ20ต้นค่ะ เทคนิคในการปลูกนะคะ ครั้งนี้ก็คือ ฮอร์โมนนมสดล้วนๆเลยค่ะ ที่ปอยได้แชร์สูตรไปนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากรู้สูตรการทำ ก็สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะคะ แล้วก็ใครคนไหนที่ยังไม่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ้านไหนที่ปอยยังไม่กลับไปปอยก็จะทยอยตอบคอมเมนต์ ทุกๆคอมเมนต์ค่ะที่เข้ามา แล้วก็ใครเข้ามาก่อนก็สามารถกดติดตามได้เลยนะคะ นี่ยาวเบื่อเตื่อยอีกแล้วค่ะ ดูดู ยาวอีกแล้ว ตัวนี้ก็วายไปแล้วกวางตุ้งที่งามๆนะคะ ตัดกินไปแล้ว เกิดขึ้นมาใหม่บ้างงาม ส่วนนี้ก็เป็นมะเขือพันธุ์เดียวกันค่ะ ตัวนั้นคือหว่านเมล็ด แต่ตัวนี้แยกลงแปลงนะคะ เห็นไหมคะว่าเขากำลังออกดอก ต้นเตี้ยๆก็ออกดอกได้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีก็ได้นะคะ เราก็สามารถได้กินเหมือนกัน ตัวนี้เป็นหลักเลยก็คือขี้หมูนะคะ ในการรองพื้นดินก่อนลงแปลง ผสมกับดินที่อยู่บนนี้อยู่แล้ว แล้วก็ ใช้ฟางที่แม่ไก่ขี้ใส่นะคะ กบบน เนี่ยค่ะ เป็นฟางจากแม่ไก่ขี้ใส่นะคะ กบบนแล้วก็ รดน้ำทุกวันค่ะ พอเริ่มมีหนอนกินใบปอยก็ฉีด BT นะคะ เนี่ยมันจะมีรอยกินใบอยู่ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นพริกหอมสุพรรณนะคะ ที่ตัวนี้คือปอยจะทำขายโดยเฉพาะค่ะ เพราะว่า เยอะมาก แล้วก็ต้นหนึ่งเขาสามารถออกลูกได้เป็นพุ่มเลยค่ะ แทบไม่มีใบเลย นี่ก็คือ อีกแปลงหนึ่งนะคะ ตัวนี้ลงทีหลังนะคะพริก แล้วก็มีข้าวโพดค่ะเพื่อนๆ ข้าวโพดไม่รู้จะได้กินไหม เพราะว่า ฉีดยา ฉีดเชื้อ BT ให้ช้าเกิน โดนหนอนกินยอดไปเยอะเลยค่ะ ก็ทดลองทำหลายอย่างนะคะ ก็ใช้กากน้ำตาล ในการผสมกับน้ำ แล้วก็มาตั้งแบบนั้นค่ะ ก็มีมาตายบ้างนะคะ ผีเสื้อคืน แต่ว่าคงส่วนน้อยค่ะที่ตาย ส่วนที่ยังมีชีวิตอยู่เขาก็มาไข่ใส่ แล้วก็เกิดเป็นหนอน แล้วก็กินยอดข้าวโพดของเราเนี่ยค่ะ นี่คือปัญหาของเกษตรกรเลยนะคะ พวกศัตรูพืชนะคะ การฉีดยาฆ่าแมลงมันก็จะทำลายระบบนิเวศนะคะ ปอยก็เลยหลีกเลี่ยงในการใช้ยาฆ่าแมลง เพราะว่าแมลงที่เขามีประโยชน์ต่อต้นไม้ต้นพืชของเรา ก็ยังมีหลายแมลงค่ะ เมื่อไหร่ที่เราฉีดเขาก็ตายหมดทุกแมลงนะคะ แต่ว่าส่วนที่เราใช้นี่ก็คือ เขาจะตายเฉพาะ แมลงที่เราไม่ต้องการให้เขากินพืชของเราอะค่ะ แต่ก็ยังมีนะคะ เพราะว่าตัวบิวเวเรียเพิ่งสั่งมาก็จะทดลองใช้แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่า เนี่ยอันนี้ถั่วและนะคะ ลืมบอก คุยเพลินเลย นี่ค่ะ อัปเดตธรรมชาติในเมืองไทยให้เพื่อนๆต่างประเทศได้ชมกันด้วยนะคะ จากที่ปอยได้ชมหิมะ อากาศหนาวหนาวสวยงามจาก เมืองนอกก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมกับธรรมชาติที่บ้านเรานะคะ เผื่อใครคิดถึงบ้านก็จะได้ดูกลิ่นอายของความเป็นธรรมชาติในบ้านเรานะคะ ธรรมชาติบำบัดได้จริงๆค่ะ ตัวนี้ก็เป็นพริกอีกแปลงหนึ่งของเรานะคะ แปลงนี้จะยาวเลย แล้วก็อันนี้ปลูกได้ครึ่งแปลง แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ปอยก็เคลียร์ตัวนั้นได้ตอนเช้าได้อีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวจะลงตอนเย็นค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องแอมลูกสาวนะคะ มาช่วยปลูก นี่คือต้นกล้าพริกที่เราได้เตรียมไว้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่คือต้นเลมอนนะคะ ปอยได้ซื้อมาจาก ตลาดสีเขียวนะคะ ในอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีนะคะ ก็ลองทดลองดูว่า จะได้กินลูกไหม เดี๋ยวต้องติดตามตอนต่อไปค่ะ แต่ตอนนี้เหมือนเราจะโดนคุกคามเรื่องหนอนกินใบอีกแล้วนะคะ ตัวนี้คือมะเขือเปราะแบบมีขนนะคะ เขาจะมีความกรอบไม่ขื่นนะคะ แต่เขาจะมีหนามไม่ใช่ขนค่ะ มีหนาม มะเขือเปราะแบบมีหนามค่ะ พ่อเอามาจากสระแก้วนะคะ ก็เลยมาเนี่ยได้หลายต้นเหมือนกัน มาหว่านแล้วเขาก็เกิดในแปลงถั่วและนะคะ แล้วก็ถั่วเหลืองอะค่ะ แล้วปอยก็แยกออกมา อยู่ฝั่งทางนู้นก็ได้อีกประมาณ5ต้นเป็น10กว่าต้น เมล็ดก็ยังเหลืออยู่นะคะ แต่เราลองปลูกดูว่ามันจะโอเคไหม ถ้าเยอะก็จะลงแปลงใหญ่นะคะ ก็ได้ขายให้คนในชุมชนที่นี่ เนี่ยค่ะ แต่ก่อนบ่อนี้ที่ปอยได้เคยลงในครั้งแรกนะคะ ก็คือจะมีแหนเยอะมากแล้วก็น้ำมีกลิ่นเหม็นนะคะ ตอนนี้ ปอยได้ปรับสภาพน้ำจาก EM นะคะ ที่ขยายหัวเชื้อไว้ แล้วก็เราได้เจาะน้ำบาดาลนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ปล่อยน้ำลง แล้วก็พักไว้ในบ่อนี้ แล้วก็ใช้น้ำตัวนี้ขึ้นไปให้ รดน้ำผักแล้วก็ให้หมูนะคะ ฉีดล้างตัวหมูแล้วก็ให้หมูกินนะคะ ค่ะ ตัวนั้นคือร้านกาแฟนะคะ เป็นร้านอาหารนะคะ ที่ แฟนปอยเขาอยากทำนะคะ ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะกำลังทำไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปอยด้วยนะคะ ตอบคอมเมนต์ช้าก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ